สำเภาพอสำเภา
ดาบู
ดางใบ กอเอ๋ย
กอไก่
กอไก่
กอไก่ กอไก่ กอไก่
กอไก่เหรอ
กอไก่
อืม
ก
กดกด
พอผอผึ้ง
อู
ทำรัง
อะไรนะผอพึ่งเหรอ
มือ
พึ่งเหรอ
หอหีบใส่ผ้า
หอหีบ อ่านพูดดิหอหีบ
อี
หอหีบอ๋อ
มอม้า
มอม้า
คึกคัก
โอ้หมอม้าหมอม้า อ่ะกดกดดิกดกด
สอเสือ ดาวคะนอง
เฮ้ยอะไรนะ สอเสือเหรอ
เสือ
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 อ๋อเสือร้องไง
ฮาลา
ฮ่าว้า
ผอผึ้ง
เฮ้ย
ทำรัง
ผอพึ่ง
มือ
พึ่ง เต้นเต้นเหรอ
กด
กดเหรอ
กด
กดแล้วเป็นเพลงเหรอ
หนึ่ง
ต้องเต้นไหมอ่ะ
หนึ่ง
เต้นอ่ะเต้นเต้นเลยอ่ะ
กินไหม
ใบไม้เอานั่นบอใบไม้เหรอ
ไหมนั่น
บอใบไม้เหรอ